สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น No Evidence นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เป็น custom นะครับ ก็คือเป็น 7.95 นะ ก็คือผมเนี่ย ถอดแบบมาจาก Insanity นะครับ ถอดแบบ เดี๋ยวกลับก่อน โอเค ผมถอดแบบมาจาก Insanity นะครับ แต่ว่าปรับ Evidence Given เป็น 0 นะครับ นี่ปรับเป็น 0 มันก็จะเป็น 7.95 นะฮะ ที่เหลือก็ปกตินะครับ เริ่มที่ค่าสติ 75 นะครับ ไป วันนี้นะครับผมก็จะไปเล่นด่าน Tanglewood นะ ของที่เอาไปก็ประมาณนี้ ไม่ต้องขนไปทั้งคันรถนะครับ เปลือง เอาแค่นี้พอละ แค่นี้พอ เอาแบบที่มันต้องใช้จริงๆอ่ะ ไม่ต้องแบบ add แบบโอ้โหเต็มเต็มเนี่ยเต็มรถไม่ต้องนะครับ เอาแค่นี้พอ มันได้ใช้แค่นี้จริงๆนะครับ โอเค quest ก็จะมีค่าสติต่ำกว่า 25 repel แล้วก็ EMF นะครับ ไป กล้องแล้วก็เอาเป็น parabolic นะครับ มาเลย ถามว่าทำไมถึงต้องหยิบ parabolic เพราะว่าในช่วงต้นเกมนะครับผม ถ้าเกิดว่าผีมันนิ่ง ไม่ทำอะไรนะฮะ เราจะไม่สามารถรับรู้ตำแหน่งของมันได้เลยนะครับ parabolic ช่วยได้ ถ้าหากคุณเล่น no evidence นะครับ ไป จะเอา parabolic หรือเกลือก็ได้แต่ถ้าเจอห้องผีไวเอาเกลือดีกว่า เกลือมันจะเร็วกว่าครับ แล้วถามว่าเอาเกลือมาทำอะไรอ่ะ เอามา test Wraith ไงครับ อุ้ย โอเค รู้แล้ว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 ห้องนี้ห้องนี้ เจอแล้วนะฮะ เบเกอร์อยู่ลงรถนะครับ เปิดเลย เอ้ยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราหากระดูกก่อนนะตอนนี้ กระดูกห้องครัวไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราเช็คโรงรถสักครู่หนึ่งนะ โรงรถมีหรือเปล่าเนี่ย โรงรถไม่มีครับ โอเค ไม่มีนะโรงรถ เดี๋ยวเราดูใต้ดินกันครับ ใต้ดิน โยนของแล้ว ฮัลโหล ใต้ดิน ใต้ดินไม่มีกระดูกนะครับ แต่ว่ามีที่แอบข้างล่างนะฮะ ก็ดี แต่ผมไม่แอบหรอก เดี๋ยวเราเปิดไฟตรงนี้ก่อนนะ โอเค อยู่ฮอลเวย์เหรอ โอเค อยู่นี่นะครับผม วางไว้นี่ หากระดูกก่อน กระดูกอยู่ไหนเนี่ย ห้องนี้ไม่มีครับ ห้องนี้ก็ไม่มี โอเค ไม่มีหมดเลย โอ้ my god อยู่ด้านหน้าแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม อยู่ด้านหน้าแล้วครับ โอเค อยู่นี่ เอ้ยโอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะมาเซตไฟฉายแป๊บหนึ่งนะ นี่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 ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางกล้องไว้นะครับ ผมจะเอากางเขนมานะฮะ กางเขนเกลือเอาไม้หมดเลยฮะ ผมจะวางดักในห้องอันนึงแล้วก็ hallway อันนึงนะเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเรื่องตำแหน่งของมันจริงๆนะครับผมมันอาจจะอยู่ในห้องหรืออาจจะอยู่ hallway ก็ได้นะฮะเมื่อกี้มันเพิ่งโยนของตรงนี้ไป ก็วางไปก่อนไม่เสียหายอะไร ประมาณนี้ แล้วก็ ในห้องอีกอันนึง วางไปก่อนไม่เสียหายเลยครับแล้วก็โรยเกลือไว้ เอ้ยโรยไว้ฮะแล้วมาดูว่ามันจะเหยียบหรือเปล่าเฮ้ย เดี๋ยวรอแป๊บ แป๊บนึง เอ้ย ไม่ใช่แฟนทอมนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราเอากางเขนมากันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค อุ้ยมี freezing ด้วยฮะ แต่ตอนนี้นะครับเราก็รวยรอดปลอดภัยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมออกมาแป๊บหนึ่ง โอเคมี EMF นี่เอา EMF ก่อน มาเลยแล้วก็ EMF นะฮะถือมาเลยฮะ มี quest นะครับ มาแล้ว โอเคฮะ จับประตูตรงนี้ไปนะครับผม โอเค ปิดไฟอีเวนต์ใช่ไหม โอเคนะครับ จับประตู เอ้ยเอาเนี่ยไปดิ เอามากันไว้ก่อนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ้ยจับประตูอีกแล้ว จับประตูเก่งจังถ่ายเลย สวย โอเคนะครับแต่ไม่เหยียบเกลือนะแปลกเหมือนกันตัวนี้ เดี๋ยวผมขอเข้าข้างในก่อน เดี๋ยวเราจะมีและอัพทูบนะครับสักครู่หนึ่ง อุ้ยชอ ปิดเบเกอร์เหรอเอาไม่ได้ปิดฮะ มันจะเอาแล้ววะ ตัวตึงตัวตึงตัวตึง เอ้ยก็มาดิครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ้ยมืด เฮ้ยปิดไฟทำไมเนี่ย โอเค เราจะเล่นกันที่โรงรถนะครับผมมาเลย มาเด เหลือค่าสติต่ำกว่า25นะครับตอนนี้แต่มันยังไม่เหยียบเกลือนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ เหลือกี่เฟรมเนี่ยเหลือแค่4เฟรมนะครับผม รู้เรื่อง เฮ้ยชอมาตามผมว่ะ มันมีกลิ่นว่ะมันอาจจะเป็น Wraith หรือเปล่า ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาฟัง speed กันครับแต่ว่าไม่เหยียบเกลือนะยังไม่เหยียบเกลือนะตัวเนี้ย ยังนิ่งยังนิ่งอยู่ฮะ ยังไม่เหยียบเกลือ คือเมื่อกี้ผมจะเอา เอ้ย ผมไม่ได้จะเอา ผมจะออกไปเอา motion sensor มาเพื่อ test Wraith นะครับ ว่ามันจะเหยียบเกลือไหม วิธีการ test ก็ง่ายๆ เอา motion เนี่ย มาวาง จุดที่คิดว่าผีจะเดินผ่านอย่างเช่นตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็เกลือโรย ถ้า motion ผ่านแต่เกลือไม่ได้ถูกเหยียบก็คือ Wraith นะครับผม แต่ผมว่าแม่ง ไม่กลิ่นว่ะ เว้ย มันจะล่อมแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดทับไหม โอ้โห Wraith นะครับตัวนี้ speed ปกตินะครับ เฮ้ย อยู่นี่เว้ย เฮ้ย นี่แน่เฮ้ย ดอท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  ไม่ใช่โอนินะครับกระพริบปกติ ตัดให้หมดอะ อุ้ย กลับมาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะครับ หยุดแล้วนะฮะตัวนี้ ไปออกก่อน เดี๋ยวมาดูว่าเกลือจะถูกเหยียบหรือเปล่า เปิดไฟก่อนนะ กางเขนไม่กี่อันเนี่ย ไม่อันเดียวนะครับ เนี่ยเกลือไม่ได้ถูกเหยียบเห็นไหม มันมีกลิ่นในตัวเนี้ย มันมีกลิ่นนะครับผม แล้วมันก็มาเกิดทับผมด้วยนะเมื่อกี้ โอเคนะ ถ้าเอาเรื่องของ speed นะครับ ก็ตัดไปเลยเนี่ยทายเยตัด เดียวเจนตัด เนี่ย ตัดหมดเลยครับ ไมลิงก็ไม่ใช่ เพราะเสียงเท้ามันดัง ไม่ใช่จินด้วย เพราะว่ามันไม่ได้พุ่ง โอเคไหม ก็ประมาณนี้ โอเค เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ผมจะออกไปเอา motion sensor อันหนึ่งครับ มาเลย เอ้ย มาแล้ว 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 โอเคทุกคน มันอาจจะยังไม่ชัดเจนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะ test ใหม่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เกลือผมไม่ได้ ไอ้นี่นี่ว่า Oh my god ผมไม่ได้เอาเกลือมาเพิ่มนะครับตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไร เนี่ย อยู่ๆ E2 ดังโดยไม่มีสาเหตุนะฮะ ใช่ครับ มันคือ Wraith นะเกมนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอาแบบให้เห็นภาพเลยอ่ะ สังเกตที่เกลือดีๆนะครับ โอ้โห ทำไมค้างแบบนั้นล่ะ เนี่ย motion sensor ทำงานนะครับผม แต่ว่าเกลือไม่ได้ถูกเหยียบนะ จับประตูด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม หลู่เรื่อง โอเคไหม ประมาณนี้แหละเหลือกี่เฟรมเหลือ3นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  อะไรอ่ะ อันนี้เนี่ยเห็นไหม motion เนี่ยมันทำงานนะครับผม เห็นว่ามันทำงานหรือมันค้าง ดูดูดูรอดูรอดู ดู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  ดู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  ดูนะดูนะดูนะสังเกตนะสังเกตนะ ลองสังเกตดูนะครับ เฮ้ย มาว่ะ อ้าวลงมาข้างล่างแล้วครับผมตัวนี้ ไปเกิดจุดที่อีเวนต์ล่าสุดนะครับ ตัดไปเลยสปิริตเนี่ย โอเคครับตอนนี้เขายังไม่เห็นผมนะ เพราะฉะนั้นผมจะ don't peek นะครับ ขอแค่รูปกางเขนได้ป่ะได้ไหม ขอแค่กางเขนพอแล้วอ่ะอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมปิดมุมนะครับไม่ให้เขาเห็นตัวนะ โอเคครับ โอเคหยุดแล้วสวย เหมือนเขาจะไปเรื่อยนะครับตัวนี้ เปิดไฟไว้ก่อน เล่นกางเขนดีเดี๋ยวผมต้องเหยียบกางเขนข้างในห้องนี้นะครับออกมา ฮะเดี๋ยวกางเขนอยู่ไหนอ่ะ อีกอันนึงอ่ะอยู่นี่ป่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคฮะ วางตรงกลางไปเลยเอ้ย แล้วก็รอมันไหม้นะครับผมเนี่ยเกลือยังไม่ถูกเหยียบเลย มันแปลกใช่ไหม มันแปลกอยู่แต่เหมือนมันเหมือนจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว นี่เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ นี่และเดี๋ยวออกไปเอาเกลือแป๊บหนึ่งฮะ เปิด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  ออกไปเอาเกลือก่อนนะฮะ มา โอเคมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะโรยตรงจุดดังกล่าวนะฮะ นี่เผื่อใครไม่เชื่อ ของแท้ของแท้ เนี่ยโรยนี้ไปเลย โอเคเรียบร้อยจับประตูนะครับผมรอดูนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจตำแหน่งแล้วอะ อาจจะไปด้านในหรือเปล่า อยู่นี่หรือเปล่าเฮ้ย อ้าว อยู่ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย ผมถือไว้แล้วกันเฮ้ย เจ็ด โดนพีคโดนพีคเราจะเอารูปกางเขน เขาเกิดข้างหน้านะครับผมตายแล้วแต่มันก็คือเลดอยู่ดีอะไอตัวเนี้ย โดนพีคโดนพีคตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะเหยียบกางเขนไปฮอลเวย์นะครับผม เอ้ย เอ้ยมาแล้วเว้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย เอ้ยมันหลงมันหลงมันหลง โอเคหยุดแล้วฮะ เปิดไฟมืดมาก โอเคนะครับเขาไปอยู่ฮอลเวย์นะ ไอ้กางเขนอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาผมวางไว้ตรงนี้แล้วนี่หว่า เปิดไฟแป๊บมืด นี่มันเกิดตรงนี้นะ เอ้ยวางไปเลยฮะแล้วก็ถือกล้องไว้นะครับเซลฟี่ไม่ใช่ เซลฟี่รอถ่ายรูปกางเขนนะฮะ เนี่ย เฮ้ย ว้าว โดนพีกโดนพีก มาปะ ไม่มาครับ โอ้ยอะไรเนี่ยเกิดไปเรื่อยเลยนี่หว่า โอ้ my god คือต้องการรูปกางเขนแค่นั้นแหละไม่อยากได้อะไรแล้วอะ ผมไม่อยากได้อะไรแล้วผมแค่อยากได้รูปกางเขนเฉยๆ แม่ง ย้ายเก่งนะเราเนี่ยโอเคหยุดแล้วฮะ ยกเก่งจังผมไม่เข้าใจ เนี่ยมันเกิดตรงเนี่ย แล้วรอบนี้คุณจะไปเกิดที่ไหนอีก โอ้ยอีเวนต์ครับ โอเครู้แล้ว ไอ้กางเขนอยู่ไหนวะ นี่ วางไปเลยครับรอด เดี๋ยวมันจะล่า เอาดิ เอาดิเล่นกางเขนเลยเอาดิ เอาดิ เร็วๆอย่าลูกเล่นเยอะเข้าใจไหม อย่าลูกเล่นเยอะ เร็ว เร็วเล่นกางเขนเร็วอ้าวจับประตูนะครับ มาเอาไปก่อนรูปหนึ่ง เฮ้ย โอ้เฮ้ย ไม่คิดจะให้เลยใช่ไหมรูปกางเขนเนี่ยอยากได้รูปกางเขนน่ะ ขอสัก2รูปก็ยังดี ไม่ใช่อะไรนะผมอยากได้รูปกางเขนอะอย่างเดียวเลย อุ้ย มืดครับเปิดไฟแป๊บ หลบกางเขนแบบดิจิตอล โอ้ยเดินติดเลยครับเนี่ย โอเคนะครับ อะไรอ่ะเมื่อกี้อีเวนต์ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ อะไรครับเนี่ย ถ้ารอบนี้ไม่ได้ไม่เอาแล้วนะ มันขี้เกียจแล้ว อ้าว ผมขี้เกียจแล้วอะ ไหนโยนตรงไหน มันไม่ได้อยู่ตรงนี้อะ โยนตรงไหนอะ เอาดีครับ เอาดีครับ เกิดดิเกิดตรงนี้เลย เร็ว เร็ว เร็วลูกกางเขนอ่ะ อยากได้แล้วเนี่ย เร็วลูกกางเขนเอ้ยนั่นแหละสวยเอ้ย แค่นี้แหละไปแล้วเจอกัน แล้วก็จุดธูปนะฮะแล้วก็ย่อด้วยนะฮะ นี่ยอยอยอไอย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 ่อเพื่อเป็นการทำความเคารพผีนะครับผมโอเคประมาณนี้ ตัดให้หมดครับเพื่อความเท่นะฮะ เพื่อความแอคนะครับนี่ขีดให้หมดเลยครับแล้วก็เหลือเลทตัวเดียว ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ รูปถ่ายก็ครบนะครับ ถ้าอยากได้กางเขนมากกว่านี้ มันต้องไม่ใช่ tier 1มันต้องเป็น tier 2 tier 3ผมไม่รู้นะผมไม่เคยใช้แต่ tier 1อ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะกันได้แค่ stack เดียว แค่ stack เดียวอ่ะกันได้รอบเดียวถ้าเป็น tier 2ก็คือของจาก patch เก่า อันนั้นอ่ะกันได้2รอบ มันจะได้รูปประมาณ4รูปนะครับ ผีเป็น Wraith นะครับผมประมาณนี้ ผมปลดล็อกอะไรอ่ะอ๋อ level up กล้องวิดีโอเป็น tier 2โอเครูปถ่าย80 ดอลนะฮะประมาณนี้ เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็น15นาทีพอดีนะครับผม แต่ว่ามันอาจจะเลย ความยาวของคลิปมันอาจจะแบบ มีแบบว่าคลาดเคลื่อนนิดนึงครับเพราะว่า ตอนแรกเราเปิดโชว์ไง custom ว่าเราแบบ setting อะไรบ้าง ก็คือ setting เป็นของ insanity แต่เปลี่ยนแค่ evidence given เป็น0นะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย